ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกับเป้ babyposie pae นะคะ วันนี้เนี่ยเป็นเรื่องงามยามดีมากที่เราจะมารีวิวรองพื้นตัวนี้เลยจ้า bobbi Brown คือเป้ใช้ตัวนี้มานานมากแล้ว แล้วก็อัดคลิปแบบหลายคลิปมาก แต่ว่าไม่ได้ตัด และคิดว่าคลิปนี้ก็คงได้ตัดละมั้ง <laughs> คือซื้อตั้งแต่มันออกแบบใหม่ๆตั้งแต่แรกเลยงงปะแต่ว่าไม่เคยรีวิวเลย และเนี่ยเป้มือคือแบบมีเรื่องงามยามดีมาก ก็คือนั่งรีวิวช่อง YouTube ตัวเองว่าเออเรามีคลิปอะไรบ้างวะทำมา 2 ปีกว่าทำไมคลิปรีวิวพวกรองพื้นเนี่ยมันหายไปหมดเลย ทั้งๆที่แบบเอาตั้งเต็มห้องเลย ทั้งๆที่เราอัดไปด้วยก็คืออ๋อ อัดแต่ไม่ได้ตัดจ้า เออ เพราะฉะนั้นมาคลิปนี้นะ เรามารีวิวรองพื้นกันแบบที่เขาไม่ได้จ้าง เอ้ย เอาไงดีอะเออ เอาไงดี เออ กด subscribe แล้วก็ไปดูกันจ้า ฮัลโหล นั่งที่เดิม เออ ก็จะบอกว่าสภาพหน้านะคะ วันนี้จะสิวเยอะนิดนึงนะ ดูสิตึ้งคือช่วงนี้ตั้งแต่ที่ไม่ได้นอนเพียงพอนะ สิวมันก็ เริ่มหายแล้วอุ๊ยเกาคันสิว แล้วก็ช่วงนี้มันคือกลับมาเยอะขึ้นนะคะ ก็ด้วยความเครียดความเครียดอะไรที่เป้แบบเรียนหนังสือด้วยนะ มันก็เลยแบบว่าอ่ะเยอะขึ้นนิดนึง ตอนแรกจะรีวิวรองพื้นอีกตัวหนึ่งแต่ว่าประสบการณ์ก็คือมันบางเบา ก็เลยคิดว่าเออตัวเนี้ย bobbi Brown นะคะ รุ่น Skin Long Wear Weightless Foundation นะคะ Full Cover Oil Free Shine Control เป็นรองพื้นที่ปกปิดค่อนข้างดี แต่เดี๋ยวจะพาไปดูกันก็คือเกลี่ยยากนะ อ่ะ เริ่มต้นที่แพคเกจจิ้งที่มันจะเริ่มเลอะๆแล้วนะทุกคน มันก็จะแบบว่ามีความแบบ แก้วแบบว่าแก้วดูดีมากก็คือตกหลายรอบแล้วยังไม่แตกนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นวัสดุที่คนซุ่มซ่ามควรมีมาก อ่ะ เปิดขึ้นมานะคะ ก็จะค่อนข้างเห็นความเละๆของอันนี้แล้วนะ นี่ เพราะว่าใช้มาค่อนข้างนานพอสมควรเลย แล้วก็สีนี้นะคะจะเป็นสี N042 เบจนะคะ ก็คือเป้ไปซื้อที่เคาน์เตอร์ แล้วเขาเลือกให้ ให้พี่ BA เขาเลือกให้ เพราะไม่ถนัดเลือกรองพื้นจริงๆ ขั้นแรกนะคะ ขอ insert แบบว่าผลิตภัณฑ์อื่นก็คือ Clinique โทนเนอร์นะ ตัวนี้ก็คือเป้ใช้ประจำเลย เสริมแทรกไปนิดนึงแล้วกันนะ ตัวนี้นะคะ แอลกอฮอล์ค่อนข้างแรง แต่ว่ามันก็เหมาะกับคนหน้ามันอะคือถ้าหน้าไม่มันจริงอะอย่าใช้ตัวนี้ ถ้าหน้ามันอะก็คือเช็ดไปเลยจากเช้าเย็นมันก็จะควบคุมความมันของใบหน้าได้นะคะ แล้วก็ทำความสะอาดใบหน้าได้แบบว่าเกลี้ยงเกลามากขึ้น ก็คือใช้หลังล้างหน้านะ ไม่ได้ตัวนี้ไม่ได้ใช้ก่อนล้างหน้านะคะ เป็นการบำรุง ไปในตัวก็ติดมากอะตัวเนี้ยก็คือติดว่างั้นเถอะ ต่อไปนะคะ กันแดดที่เป้จะลงก็คือเป็นของคลินิกเหมือนกัน แต่ว่าตัวเนี้ยคือได้ลองแล้วชอบมากๆนะคะ ชื่อ Even Better City Box นะคะ มี SPF 45 PA 3บวก คือเนื้อเขาว่าค่อนข้างบางเบาแล้วเหมาะกับคนผิวหน้ามันมากๆ นี่ คือมันแบบซึมแบบฟุบเข้าไปเลย คนผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวก็คือผิวมันเหมาะมากนะ เพราะว่ามันซึมฟุบไปเลย แล้วก็ไม่ได้ทิ้งความมันบนใบหน้าไว้นะคะ เป้ใช้แล้วแบบโคตรชอบเลยอะตัวเนี้ยอะ พอเราลงครีมกันแดดเสร็จนะคะ เราก็จะมาลงตัวนี้ค่ะ วิตามิน Enrich Face Base นะคะ เห็นไหม ไม่โฟกัส ซึ่งคนจะถามมากเลย เพราะว่า2ตัวนี้มันชอบขายคู่กัน ชอบมีโปรคู่กัน จำเป็นไหมที่ใช้รองพื้นตัวนี้แล้วต้องใช้วิตามิน Enrich Face Base ด้วย สำหรับเป้นะ คิดว่าถ้าใครที่มีกันแดดที่เนื้อมันอยู่แล้วนะคะ ก็คือไม่จำเป็นที่ต้องมีตัวนี้ แต่ถ้าใครที่ใช้กันแดดที่แบบว่าเนื้อไม่ได้แบบมันมาก เนื้อบางเบาแบบที่เป้ใช้นะคะ ก็คือจำเป็นเลยที่จะต้องมีตัวนี้ด้วย เพราะว่ารองพื้นอันเนี้ยเกลี่ยยากมาก เราก็จะมาลง Face Base ก่อนนะคะ ใช้นานมากกระปุกนึงอะจริงๆ ก็ตัวนี้นะมันจะเป็นแบบตัวบำรุงให้ผิวหน้ากระจ่างใสนะคะ แล้วก็เป็น face base ไปในตัวด้วย ก็คือจะทำให้เมคอัพเราอะติดดี แต่ว่าใครจะใช้ตอนกลางคืน ถามว่าได้ไหมก็ไหนบอกว่าเป็นบำรุงก็คือใช้ได้ กลิ่นหอมด้วยตัวเนี้ย โอเคลงเรียบร้อยก็รอให้เขาแบบแห้งนิดนึงนะคะ ตอนนี้จะอัปเดตขนตานะคะ ก็คือขนตาของดิฉัน อันนี้มันเป็นขนตาบอลถาวรที่ติดเองนะคะ ซึ่งหลุดแล้ว อันนี้ของบอกต่อนะ ถ้าแบรนด์ดูอยู่ก็ขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าก็ต้องพูดตามความจริงนิดนึง ก็คือเราติดขนตาปลอมไป แล้วเห็นหลายคนมากเลยที่รีวิวตัวนี้แล้วบอกว่ามันติดได้เป็นเดือนอะไรอย่างเงี้ย แต่ของเป้อะ วันสองวัน ก็คือไปแล้วนะจ๊ะแม่ ไปแล้ว ด้านนี้ก็คือไปแล้ว ด้านนี้ก็คือตอนแรกอะไปก่อนด้านนี้อีก แต่ว่าเป้เติมนะ มันก็เลยเหมือนมันต้องเติมทุกวันอะเพราะฉะนั้นเป้คิดว่ามันไม่ต่างอะไรกับขนตาปลอมปกติเลย น่าจะผิดที่กาวหรือเปล่า กาวอาจจะไม่ดีพอ หรือว่าอาจจะไม่เหมาะกับคนตามันหรือเปล่า เพราะว่าเป้หน้ามันแล้วมันติดไม่ทน แต่สำหรับใครที่รีวิวแล้วแบบโหยติดเป็นเดือนเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือกราบค่ะ คือมันติดแค่แบบโคนขนตาอย่างเงี้ยเนาะ แต่มันหลุดเว้ย เสียดาย คือค่อนข้างมีความหวังกับตัวนี้มากๆเลย เพราะว่าถ้าสมมุติว่ามันติดดีอะเราก็ไม่ต้องไปร้านแล้วไง เราก็ไม่ต้องแบบไปเสี่ยงแบบเอาเชื้ออะไรอย่างเงี้ย มาถึงตัวรองพื้นเขาแล้วนะคะ ก็จะลงเนื้อให้ดูอย่างนี้อะ ฟุบ เนื้อเขานะคะ เห็นปะ มันจะไม่ค่อยไหล มันจะเหนียวเว้ย มันเหนียวมากจริงๆ แล้วถ้าเราลงกับ เรียกไงอะ ฟองน้ำอะ จะบอกเลยว่าเปลือง <laughs> ลงกับมือธรรมดาก็พอ แต่ว่าก็ลงฟองน้ำมาเนาะ ก็ลงฟองน้ำไป คือราคารองพื้นก็ค่อนข้างแรงนะ ไปว่าถ้าซื้อแบบไม่ได้ติดโปรอะไรอย่างเงี้ย ต้องหาโปรโมชั่นแล้วซื้อนะ เพราะฉะนั้นการใช้กับฟองน้ำอ่ะคือวันนี้เป้อยากได้ลุคแบบธรรมชาติหน่อยนะก็เลยเลือกที่จะใช้ฟองน้ำนะคะเดี๋ยวอีกข้างนึงจะลงเป็นนิ้วให้ดูว่าเขาอะปกปิดค่อนข้างดีเลยแล้วก็บิวได้เรื่อยๆแต่การลงนั้นก็คือแบบต้องรีบอะมันเหนียวเว้ยมันเหนียวแล้วมันแห้งมันไม่ได้แห้งแบบนั้นนะมันแบบมันเกลี่ยยากอะอ่ะอันนี้คือด้านที่ลงด้วยฟองน้ำนะคะก็จะให้ความรู้สึกแบบว่า เบาบางดีนะอ่ะด้านนี้ลงด้วยนิ้วจะเห็นว่าเหลือบไปมองทางนี้บ่อยนะคะเพราะว่าทางนี้คือกระจก อ่ะให้ดูความแตกต่างใกล้ๆระหว่างด้านนี้ก็คือนิ้วกับด้านนี้ก็คือฟองน้ำก็คือด้านนี้มันจะเห็นว่ามันแบบมันปึกขึ้นมานิดนึงแล้วก็รอยทรงรอยสิวอะไรเนี่ยก็จะดีกว่าด้านนี้นะคะด้านนี้ยังทิ้งรอยแดงอะไรไว้อยู่เพราะว่าการที่เราลงด้วยฟองน้ำอ่ะมันจะทำให้ได้ความบางเบาขึ้นสำหรับรองพื้นตัวหนาๆนะคะ แต่ถ้าเราจะบิวถามว่าบิวได้ไหมบิวได้ตัวเนี้ยคือดีเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่หน้ามันคนที่สิวเยอะสำหรับวันที่ออกงาน แต่ถ้าไม่ออกงานลงได้ไหมลงได้และจะบอกเลยว่าสีไม่ drop ไอ้อะคือเป้เนี่ยเป็นคนแบบ nature ชอบรองพื้นสีขาวกว่าหน้านะคะคือชอบหน้าลอยว่างั้นเถอะคือถ้าแบบออกไปข้างนอกแล้วแบบใครเห็นเป้หน้าลอยไม่ต้องใส่ใจก็คือชอบ ให้แบบว่าหน้าขาวอะไรอย่างเงี้ยตัวดำไม่เป็นไร เพราะว่าเราประหนึ่งว่าแบบว่าตัวโดนแดดมาทั้งที่จริงก็คือดำแหละก็คือตัวนี้เลือกพอดีสีผิวได้เลยไม่ drop สีไม่ drop จริงๆนี่อะให้ดูรอยใกล้ๆนะคะก็คือ รอยสิวอันนี้มันเป็นรอยแผลจากสิวนะยังอยู่สิวที่แบบว่าตรงนี้แดงมากก็ยังอยู่นิดนึงแต่ว่าเป้ไม่อยากบิวให้มันหนากว่านี้แล้วนะเพราะว่าอย่างที่ว่าวันนี้เป้อยากได้แบบลุคธรรมชาติแต่ว่าถ้าจะใช้รองพื้นตัวอื่นอะจะบางเกินไปสำหรับเป้ก็เลยคิดว่า Bobbi Brown นั่นแหละน่าจะเอาอยู่แล้วก็วันนี้เป็นวันที่เป้ดีใจมากก็คือลูกสาวได้งานจะพาลูกไปถ่ายงานที่ได้นะคะสปอนตัวนี้เหมาะกับลูกสาวเป้มากก็คือยาป้องกันยุงป้องกันเห็บหมัดอ้ย ดีใจมากงานแรกในชีวิตนะคะก็คือมีคนเข้าตาแล้วว่าโอ้น้องอิ๋วน่ารักอะไรอย่างนี้อะก็คือไม่ได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์นะคะแค่เขาสปอนเฉยๆให้เราถ่ายคลิป ก็ฝากติดตามในช่องด้วยนะจ๊ะเป้จะไปลงใน IG Reel ก็คือไปตามได้ใน IG babyposiepae นะคะน่าจะลงก่อนคลิปนี้แน่นอนประมาณนี้ก็ให้ดูเนื้อนะว่าเนื้อประมาณนี้นะคะแล้วก็เป้จะไม่ลงแป้งนะคะเพราะว่าคือตัวนี้ค่อนข้างคุมมันดีและถ้าสมมุติว่าเราหน้ามันแผลบออกมามากกว่านี้คือเป็นคนหน้ามันแต่ว่าไม่ใช่แบบมันเยิ้มมันมากอะไรขนาดนั้นแต่ไม่ใช่คนหน้าแห้งแล้วก็ไม่ใช่สิวผสมคือเป็นผิวผสมที่ค่อนไปทางมันอ่ะงงไหมมันจะให้ความแบบ glow กำลังดีนะคะเพราะฉะนั้นเป้จะไม่ลงแป้งแล้วแล้วก็เราจะมาลงแก้มกันเลยก็ใช้ลิปของ Bobbi Brown แล้วกันก็จะได้เข้ากันนะคะอันนี้เป็นสี Ruby สี Ruby เป็นสีนี้ ดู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 เอ้ามีซาวเองอะ ทาปากไปด้วย มันจะหมดแล้วอะทุกคนดูสิ เฮ้ย เฮ้ย ต้องไปซื้อแล้วนะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ก็คือเป็น finish look ที่ได้จากรองพื้นตัวนี้นะคะ ก็จะให้เห็นความ glow ของใบหน้านะคะ แล้วก็การปกปิดอะไรต่างๆ ก็ไปจะอัปเดตเป็นช่วงๆแล้วกันว่า ตอนนี้ก็คือตอนเช้าเลยแต่กลางวันเย็นเป็นยังไงไปทำกิจกรรมมาแล้วจะเหลืออะไรเงี้ยเท่าไหร่ใส่แมสแล้วจะหลุดไหมอะไปดูกันจ้า
ตอนนี้เป็นช่วงเที่ยงแล้วนะคะคุณผู้ชมก็คือเราเปลี่ยนเสื้อนะคะ เพื่อที่จะออกไปพาน้องอิวไปถ่ายคลิป หน้าก็มีความมันเมือกนิดหน่อย แต่ก็ glow glow อยู่นะ
ฮัลโหล อุ้ยสภาพหัวแบบไม่ไหวอะกลับบ้านมาแล้วทุกคน อันนี้ก็คือเป็นคลิปเดียวกันกับที่รีวิวรองพื้น bobbi Brown เลยนะคะ เป็นวันเดียวกัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใส่ชุดเหมือนกัน เพราะว่าเป้ไปถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งมานะคะ ก็คือที่พาลูกไป Dog Wife พาไปเล่นโคลน เฮ้ย เจ๋งมาก แต่ว่าโดนพนักงานแกล้งนิดนึง ก็คือแบบมันไม่มีที่เปลี่ยนเสื้อตรงนั้นน่ะ พกเสื้อไปเปลี่ยน แต่ไม่ได้เปลี่ยนก็เลยใส่ชุดเดรส ไปเล่นโคลน แม่ งงมาก อ่ะ มาอัปเดตรองพื้นแล้วกันนะ bobbi Brown ของเราอยู่ขนาดไหนนะคะ แสงไฟเดียวกันเอยอะไรเอยนะ อ่ะ ก็มีเห็นตรงนี้นะ หลุดออกมานิดหน่อย ตรงนี้ก็หลุด พอสมควรเลยนะคะ ด้วยความที่เราใส่แมสด้วยอะไรด้วยเนาะ มันก็อาจจะมีหลุดได้บ้างนะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะ มันก็ไม่ได้แบบเผยผิวหน้าจริงๆของเราออกมาทั้งหมด ก็ยังมีความปกปิดอยู่บอกแล้วว่าตัวนี้มัน full coverage นะคะ ซึ่งอันเนี้ยโดนแมสปาดไป โดนอะไรปาดไปเนี่ย เหงื่อออกแบบโดนมือปาดไปก็ยังเหลืออยู่ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยสำหรับเป้นะ ก็คุ้มเงิน ข้อดีก็คือนั่นแหละปกปิดดีให้งานผิวนะคะ แล้วก็สีไม่ drop เลย แล้วก็คุมมันปานกลาง แต่ข้อเสียนั้นก็คือเกลี่ยยากอย่างเดียวเท่านั้นเลยเนาะสำหรับวันนี้แล้วก็จบคลิปนี้ไปเท่านี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า อยากให้รีวิวอะไรก็คือเม้นต์มาข้างล่างเลยนะ บาย